ข่าวไทย PBS ความจริงโดยตัวจริง
เทิงต่างประเทศนะคะ ปัญหาการคุกคามทางเพศที่มีต่อสตรีนั้นเกิดขึ้นได้ทุกที่ไม่เว้นแม้แต่ในงาน Comic Con ค่ะ งานที่เป็นศูนย์รวมของผู้ที่รักเกมและก็การ์ตูนเป็นชีวิตจิตใจนะคะ แต่ว่าหนึ่งในกลุ่มคนที่ถูกคุกคามทางเพศมากที่สุดในงาน กลับได้แก่สาวๆที่เรียกความสนใจด้วยการแต่งกายด้วยชุดคอสเพลย์ค่ะ
ด้วยการถูกยกให้เป็นงาน Comic Con ที่ใหญ่ที่สุดในโลก งาน San Diego Comic Con International เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มีบรรดาคอสเพลเยอร์ออกมาอวดโฉม การแต่งกายเลียนแบบเป็นตัวละครจากการ์ตูนหรือเกมดังกันอย่างคึกคัก แต่เบื้องหลังบรรยากาศที่สนุกสนานเป็นมิตรเหล่านี้ ยังมีผู้ร่วมงานหญิงสาวไม่น้อย ที่ต้องตกเป็นเหยื่อการคุกคามทางเพศ ตั้งแต่การถูกแซว ถูกแอบถ่ายภาพ ถูกติดตาม จนถึงถูกลวนลามโดยคนแปลกหน้า ปัญหาดังกล่าวนำไปสู่โครงการ Cosplay Does Not Equal Consent การรณรงค์ให้ผู้คนเข้าใจว่าการแต่งคอสเพลย์ซึ่งบางครั้งอาจเปิดเผยสัดส่วนของผู้สวมใส่ ไม่ได้หมายความว่าผู้สวมใส่นั้นจะยินยอมให้เกิดการล่วงเกินทางเพศแต่อย่างใด ซึ่งสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้แต่งคอสเพลย์หลายรายนำป้ายข้อความดังกล่าวมาร่วมรณรงค์ในงานกันอย่างมากมาย ผู้ริเริ่มโครงการนี้ได้แก่ Geeks for Consent กลุ่มสตรีจากฟิลาเดลเฟีย ที่ได้แรงบันดาลใจจากหญิงสาว 2,600 คน ที่ร่วมกันลงชื่อบนโลกออนไลน์ สนับสนุนให้ผู้จัดงาน Comic Con ออกนโยบายการควบคุมการคุกคามทางเพศภายในงาน ซึ่งทาง Comic Con เผยว่ามีการให้ความรู้เรื่องข้อห้ามเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศแก่ผู้ร่วมงานแล้วในระดับหนึ่ง โดยเดวิดแกลนเซอร์โฆษกของ Comic Con กล่าวว่า ปีนี้มีการเพิ่มระดับความปลอดภัย ด้วยการเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำการภายในงานมากขึ้น แต่ทางโทนี่ดาร์ลิงนักแต่งคอสเพลย์คนดังเผยว่า ปัญหาที่เธอต้องเผชิญบ่อยๆ คือการถูกลอบแอบถ่ายภาพลับหลัง บ่อยครั้งที่เธอโพสท่าให้แฟนๆถ่ายรูปในบูธสำหรับถ่ายภาพอยู่แล้ว แต่ยังมีคนบางกลุ่มที่ลอบมาแอบถ่ายระหว่างที่เธอไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมจะให้ถ่ายรูป เช่นตอนที่เธอกำลังก้มตัวเพื่อแจกลายเซ็นให้กับแฟนๆ โดย Geeks for Consent ได้ผลิตหนังสือการ์ตูนเนื้อหาต่อต้านการคุกคามทางเพศ เพื่อหวังให้เด็กมัธยมซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายของงาน Comic Con เห็นความสำคัญของปัญหาดังกล่าวเพิ่มขึ้น และยังเรียกร้องให้ทางผู้จัดงาน Comic Con ออกระเบียบที่ชัดเจน เพื่อให้ปัญหาได้รับการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม และควรจัดหาสตาฟที่ฝึกฝนด้านการรับมือเหตุคุกคามทางเพศมาประจำในงานโดยเฉพาะ เพื่อให้เหยื่อที่ถูกคุกคาม มีความรู้สึกสะดวกใจในการแจ้งเหตุถูกล่วงละเมิดได้มากขึ้น